เดี๋ยวป้าปุ้มจะพาไอ้ตัวแสบไปเที่ยวสวนเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ข้างในนู่นปู๊ดเลยนะ มันอยากจะไปเที่ยวสวนเขามากเลยอะ เวลาป้าปุ้มกับลุงเปียกออกจากบ้านทีไรนะ มันจะมาทางนี้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะเดี๋ยว ปุ้มเอาลงจักรยานลงก่อนนะ เห็นไหม กล้องจะสั่นนิดนึงนะ เพราะป้าปุ้มปั่นจักรยานอยู่นะเห็นไหม มันแสบจริงๆเลย ไม่รู้ที่สวนเขามีอะไรเนาะ มันอยากจะไปมากเลย ป้าปุ้มจอดรถแป๊บนึง อันนี้เป็นไร่มันสำปะหลังนะคะ เขาปลูกแล้วเขาก็ตัดส่งโรงงานเนาะ ดูไปยืนรอตรงนั้นแหละ เห็นป้าปุ้มหยุดนะคะเขาก็หยุดรอนะคะ เดี๋ยวป้าปุ้มปั่นจักรยานก่อนเด้อ ตรงนั้นเป็นเพื่อนบ้านมาอยู่ใหม่นะคะ หันหน้าบ้านไปทาง ทิศที่เป็นภูเขาเลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นไร่อ้อยเนาะ งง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 โอ้ไปนู่น อันนี้เป็นที่ดินเพื่อนบ้านนะคะติดภูเขานะคะ ที่ประมาณ30ไร่ จะปลูกพวกมะขาม หวานมะขามเทศมะขามป้อมอะไรพวกนี้นะคะเพราะว่าที่นี่ไม่มี น้ำ บาดาลนะคะ มีขุดบ่อไว้พี่เขาขุดไว้หลายบ่ออยู่ ก็จะอาศัยน้ำฝนนะคะ ปั่นขึ้นมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย ได้ออกกำลังกาย ดู ไปนั่งตุยตรงนู้น แสบจริงๆ ไม่รู้ติดใจอะไรแถวนี้นะคะ ภูเขาลูกนี้นี่จะมีสัตว์ป่าพวกกระต่ายป่าพวก ไก่ป่านะคะ ผู้ใหญ่บ้านเขาเคยเอามาปล่อยนะ แต่ไม่รู้จะรอดเหลือกี่ตัวนะเพราะว่า มีชาวบ้านมาจับไปกินนะคะ ป้าปุ้มอยากจะเล่าประวัติเจ้าตัวแสบตัวนี้นะคะ จริงๆ เจ้าตัวนี้นี่ป้าปุ้มไม่ได้เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กนะคะเขาเป็นสุนัขของข้างบ้าน อยู่ฝั่งนู้นซ้ายมือของป้าปุ้มนะคะ คือ ข้างบ้านเนี่ยเขาเลี้ยงหมาอยู่หลายตัวเลยนะคะ แล้วน้องตัวเนี้ยเขาชอบมาขโมยอาหารเป็ดอาหารไก่ของป้าปุ้มนะคะ คืออะไรที่เขากินได้นะเขาก็จะกินนะคะ ป้าปุ้มก็เลยสันนิษฐานว่าเขาคงอดอยากกันเนาะเพราะว่าบ้านเก่าเขาเนี่ย มีหมาอยู่หลายตัวนะ แล้วเขาก็จะคอย มุดรั้วมาเนี่ย รั้วลวดหนามเนี่ยเข้ามาใน สวนของป้าปุ้มนะคะ ตอนแรกๆนี่ป้าปุ้มกับเขานี่ก็เป็นอริกันนะคะป้าปุ้มจะไล่เขาให้ออกจากสวนไปนะคะเพราะป้าปุ้มไม่อยากจะเลี้ยงสุนัขแล้วนะคะมันเป็นภาระ เพราะว่าไปไหนก็ เป็นห่วงไง ถ้ามีสัตว์เลี้ยงก็เป็นห่วง โดยเฉพาะหมาแมวอะเนาะ จะห่วงเป็นพิเศษ ก็เลยไม่อยากจะมีภาระก็ไล่เขานะคะเขาก็จะเป็นอริกับป้าปุ้มนะ จะคอยเห่าป้าปุ้มนี่แหละ แต่ลุงเปียกเขาเห็นแล้วเขาสงสารนะ ก็เขาก็จะเอาอาหารมาเลี้ยงเขานะเป็นเศษอาหารบ้าง ไปซื้ออาหารที่เขาแบ่งขายตามร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงอะกิโลละ30 บาท มาให้เขาบ้างเลยนะคะ จนตอนนี้เขากลายเป็นสุนัขบ้านนี้ไปแล้วนะคะ ตอนแรกป้าปุ้มก็ไม่เห็นด้วยนะเอา เห็นลุงเขาอยากเลี้ยงอะเนาะสงสารนะคงสงสารนะอดอยาก ก็เลย ใจอ่อนนะให้น้องอยู่ด้วยนะอ่ะไปละ ตามไปดูนะคะ เวลาป้าปุ้มขี่จักรยานนะคะหน้าถนนเนี่ย เขาจะขี่ตามป้าปุ้มนะแต่ถ้าป้าปุ้มขี่ไปทางบ้านเดิมของเขาเนี่ยนะ ไปทางบ้านเก่าเนี่ยข้างหลังเนี่ย เขาไม่วิ่งไปทางนั้นกับป้าปุ้มนะคะเหมือนเขาไม่อยากจะแวะกลับไปบ้านเดิมของเขาอะ เหมือนมีอะไรฝังใจหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ถึงไม่อยากกลับบ้านนะคะแล้วเจ้าของเขาก็ไม่มาตามเอาน้องคืนด้วยนะคะ ป้าปุ้มก็ไม่รู้ว่าน้องเขาชื่ออะไรนะอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้ด้วยนะ แต่ทีนี้ป้าปุ้มเห็นน้องเขา ลายขาวๆดำๆป้าปุ้มก็เลยคิดถึงวัวนมเนาะ เพราะว่าบ้านเดิมเขานี่เจ้าของเขาเลี้ยงวัวโคขุนนะ ก็เลยเรียกน้องงัวน้องงัวแทนนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็ รู้ว่าเขาชื่อน้องงัวแล้วนะคะ เรียกน้องงัวเขาก็จะวิ่งมานะคะ ป้าปุ้มก็ยังไม่ได้ไปถามเจ้าของเขาสักทีนะคะว่า น้องเขาชื่ออะไร เห็นเขาไม่สนใจไม่มาตามกลับไม่อะไร แล้วน้องเขาก็อยู่นี่เลยเขาก็ไม่ได้มา ตามลูกเขากลับเนาะ แต่น้องตอนนี้เขาก็โอเคนะสนิทกับป้าปุ้มแล้ว ซีกันแล้ว บางทีก็ซีจนแบบน่ารำคาญนะแบบมากระโดดกระโดดเกาะแข้งเกาะขานะอย่างกับแมวเลยนะ แล้วก็ อาทิตย์ก่อนเนาะน้องเขาก็ทำวีรกรรมคุณงามความดีให้กับป้าปุ้มแล้วนะคะเพราะว่า ตกกลางคืนน้องเขาเห่านะ ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะน้องเขาเห่าอะไรอ๋อปรากฏว่าน้องเขาเห็น งูเห่าเนาะเข้าบ้านน้องเขาเห่าแล้วป้าปุ้มก็ออกมาดู ก็เลยบอกโอเคละ คุ้มค่าอาหารแล้วนะคะที่เลี้ยงน้องนะคะ นี่กำลังนั่งรออาหารใช่ไหม ฮะ ป๋าเขากำลังคลุกข้าวให้นะคะรู้เวลา ทาน2มื้อนะคะเช้าเย็น บางทีให้กินอย่างนี้นะคะ ยังแอบไปขโมยอาหารของคนงานแถวไหนมาไม่รู้นะบางทีคาบมานี่ ถุงกับข้าวถุงแกงของใครก็ไม่รู้นะคะ ต้องบอกว่าเวลามาขุดมันขุด อ้อยอะไรอย่างนี้ก็ระวังอาหารของพวกท่านด้วยนะคะจะโดนเจ้าตัวนี้ งาบไปกินนะคะ <laughs> เดินไปไหนคะเนี่ยเขารอจะกินอยู่นะคะ อ๋อจะให้อะ เด็ดๆลิ้นห้อยลิ้นห้อย ปะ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 มาทางนี้ เร็ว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 แสบมาทางนี้เร็วแสบ ง่วงง่วงง่วง อุ้ยดูปกติ ป้าเขาจะเป็นคนให้นะวันนี้ป้าปุ้มถือทำงงนะทำไมป้าไม่มาถือชามข้าวให้หนูนะ วันนี้งงค่ะวันนี้งงเปลี่ยนผิดมือนะคะอ่ะ มา มีเอาทาน หรือจะใส่ชามนู้น กินชามนี้ไม่ได้ กินชามสวยไม่ได้ต้องกินชามพลาสติกนะคะอ่ะ มันไม่คุ้นเคยอะเนาะ ว่าไหม อะไรที่แบบแปลกๆแบบมันไม่ชินนะ เห็นนะ นั่นชามเขานะคะ ชามพลาสติก โอเค จบการรีวิวน้องหมาข้างบ้านนะคะกลายเป็นของตัวเองไปแล้วนะคะ